สวัสดีครับน้านาย family ครับผมสวัสดียามประมาณกี่โมงนี่5 โมง 5 โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาทำอะไรอยู่ตรงนี้นะ วันนี้ขอแนะนำนะครับกับ หนึ่งท่านครับผมที่เป็นพ่อค้านะฮะที่จำหน่าย นะครับ ร้านฟรีแลนซ์ใช่ไหม ร้านฟรีแลนซ์คือร้านที่เราเปิดได้ตลอด ตรงไหนก็ได้ที่เราไปได้ก็คือไปตามงานเนาะนะฮะใช่ไหมฮะ วันนี้งานอะไรครับท่าน
บวชงานบวช
วันนี้งานบวชนะครับ วันนี้มีงานบวชนะครับวันงานบวช บ้านอาทิตย์เนาะนะครับโอเคนะงานบวชบ้านตาทิตนะครับ ผมกี่วันแล้วครับเนี่ยมาขายจักมือแล้ว
2 วันแล้ว
2 วันแล้วรู้สึกว่าเสียงเหนื่อยๆนะ ลูกค้าเยอะไหมครับ ลูกค้าเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ไม่ค่อยเยอะเนาะนะครับ ก็ บ้านอาทิตย์ก็อยู่ใกล้ๆกับนี่ฮะใกล้ๆกับของสวนของใครนะของ สีทับไทยเนาะ นะฮะของสีทับไทยนะครับสีทับไทยก็อยู่ตรงนู้นนะฮะนี่นะครับของ สีทับไทยนะครับ อยู่นู้นนะฮะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ วันนี้เขามี งานบวชเนาะมี2 วันแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่2นะครับ วันแรกก็มีรถแห่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่มี
มีไหมเมื่อวาน
ไม่มีไม่มี
ไม่มีมีวันนี้ เมื่อวานมีหนังเนาะหนังอย่างเดียว แล้วก็วันนี้มีรถแห่แล้วก็มีหนัง จ้างต่อ1 คืนครับผมนี่ฮะ ก้อนกล้วยนิวชัยโยดี999สุรินทร์ นะฮะก้อนกล้วยเขาเรียกว่า ลูกสวยลูกสวยนะฮะนี่ลูกสวยคือคนบ้านเราเนี่ยเขาเรียก สนับสนุนคนกลวยบ้านสวยเราเนี่ยนะฮะนี่เนี่ยตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่บรรยากาศครับ เป็นบรรยากาศแบบชนบทสบายๆนะครับ ของแถวบ้านเรา นะฮะมีร้านค้าร้านขายนะครับ ช่วงนี้ ถามว่า ลูกค้าไปไหนหมดครับ ลูกค้ายังนอนอยู่ครับ <laughs> ลูกค้ายังทำงานอยู่
ยังเต้นชาโด
เต้นชาโดอยู่ แล้วก็ หายงหาหญ้าให้ช้างก่อนเรียบร้อย นู่นเลยประมาณสัก6:30นะครับ ถึง ทุ่ม2 ทุ่มเนาะจะมาใช่ไหมครับนี่ ตอนนี้เวลาแค่5:30เองครับ5:31นะครับที่ตอนถ่ายนะ5:31นะครับ ยังเหลือเวลาเยอะนะครับ เดี๋ยว นานายก็อยากจะ ถ่ายบรรยากาศนะครับ ในช่วงก่อนที่จะมี พ่อค้าไม่ขายที่ได้ขายของเนี่ยก่อนที่จะมีลูกค้ามาเนี่ย นะฮะจะเป็นยังไงบ้างเงียบแบบนี้ฮะนี่มีเลย เนี่ยจอหนังยังไม่ได้ทำอะไรครับจอหนังก็กางไว้แต่เมื่อวานนะฮะตั้งจอเมื่อวาน นะครับ แล้วก็สไลเดอร์ก็มีเด็กๆมาเนี่ยยกยกเนี่ย นี่ บรรยากาศนี้แต่เป็นในช่วงดึกๆนะครับจะเริ่ม เสร็จงานเสร็จการแล้วก็เริ่มแต่งตัว เริ่มที่จะออกมา คลายเครียดกันแล้วเนาะใช่ไหมครับ ใช่แล้วนะครับก็ ออกมา แบบปลดปล่อยแล้วนะครับ อันนี้ คุณพี่เนี่ยขายของมากี่ ปีแล้วครับ นับไม่ถ้วนใช่ไหม
ครับ
ไม่อยากนับเลยครับ ถ้านับแล้วก็นับไม่ถ้วนเพราะไม่อยากนับนะเป็นร้านนะฮะร้านขายนมขายน้ำขายลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นที่อร่อยที่สุดนะ ท่านใดที่ได้มา เที่ยวงานแบบหนังกลางแปลงหรือว่าจะเป็นงาน อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นงานชนบทแถวบ้านเราเนาะนะฮะก็จะเนี่ยนะฮะพี่แกะนะครับมา บริการเนี้ยคนเนี้ยหน้าตาเนี้ย ใช้บริการได้นะครับแต่ไม่ค่อยไปที่อื่นเนาะส่วนมากอยู่ในเขตของเราเนี่ยเขตกระโพ ของเรานะครับไม่มีเวลาที่จะออกไป
ไม่ค่อยดีเลยรถ
รถก็ไม่ค่อยดีด้วย ก็ส่วนมากอยู่ในเขตกระโพบะของเรานี่แหละแถวท่าตูมเราเนาะไปได้ไปได้นะ เนี่ยก็ดังคุยกันอยู่ นานสองนานนะครับ นะก็เลยรู้ว่า เนี่ยก็มีของขายเยอะแยะเลยนะฮะมานั่งเป็นแบบสบายๆนะฮะ เนี่ยคือบรรยากาศนั้นตอนนี้น้านายแค่ถ่ายตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่น้านายก็ เดินไปถ่ายแต่ละร้านนะครับแต่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ครับลองถ่ายดูนะเพื่อ น้านายก็ไม่คุ้นเคยกับงานแบบ <laughs> ปกติเราจะถ่ายเกี่ยวกับเรื่องช้างนักแสดงรู้คุ้นเคยกันก็โอเคอยู่นะ นี่ก็นั่งคุยกับ เจ้าของร้านอยู่นะครับนั่งคุยกันแล้วก็ดูหนังตั้งหนังกลางแปลงอย่างเงี้ย มี สไลเดอร์นะครับมีเด้งดึงเนี่ยนะฮะเป็นงานแบบสบายๆเป็นงานแบบชนบทของเรานะครับผม นะ เป็นงานบวชนะครับงานบวชเนาะ บวช ของ หมู่บ้านตาทิศนะครับหมู่บ้านช้างเหมือนกันนะฮะบ้านตาทิศนะครับจะบวชก่อนบ้านเราเนาะ นะบวชก็บ้านเรา บวชก่อนบ้านเรา อันนี้ข้อมูลก็ไม่ได้ชัดนะครับแต่ตามปกติแล้วนะครับก่อนที่จะมีวัดเป็นของตัวเองก็จะบวชที่ หมู่บ้านช้างเราเช่นเดียวกันเนาะนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราติดตามคลิปของน้านายไปเรื่อยๆนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวน้านายตอนนี้จะไปดูระบบเครื่องเสียงนะครับของทีมของกลกวยด้วยนะครับว่า เป็นระบบยังไงนะครับตัวนี้แม่ค้าไม่ขายก็ เริ่มตะเวนตกดินแล้วนะครับแม่ค้าไม่ขายก็เริ่มโล่งอกแล้วนะครับว่าเดี๋ยวก็จะมี นะครับ ลูกๆหลานๆนะครับจะมา ซื้อ ของกินของใช้กันแล้วนะครับ นี่เป็นระบบของกอนกุยครับกอนกุยฮะ ว้ายเครื่องเสียงนี่ มีระบบเครื่องปั่นด้วยนะฮะผม <laughs> สวัสดีครับขออนุญาตครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมน้านาย family ครับผม <laughs> ครับ วันนี้ใช้ระบบเครื่องปั่นใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อวานเครื่องปั่นไหมครับเมื่อวาน
เครื่องปั่นครับ
เครื่องปั่นเหมือนกันเนาะโอเคนะ เมื่อวานฉายเรื่องอะไรครับผม กี่เรื่องครับเมื่อวานกี่เรื่อง
มันใช้ซีเรื่อง
สี่เรื่องสี่เรื่องถึงสว่างเลยเนาะแจงจางปางเนาะ
ครับ
นะครับวันนี้ใส่จอกี่เมตรกันเนี่ย
18ครับ
18เนาะ18 เมตรนะโอ้มี ระบบไฟบีมด้วยฮะระบบไฟบีมนะ ตู้ลำโพงเนี่ยสูตรของ
ของ WR
WR นะครับผมนี่ WR นะครับเสียงกลางครับ
WR
WR เหมือนกันนะครับอ๋อทุกระบบของ WR เลยนะครับผมนี่ก้อนกล้วยนะฮะ ก้อนกล้วยนิวชัยโยนะฮะนี่ระบบ การใช้ก็ต้องใช้เครื่องปั่นไฟนะครับเป็น ถ้าอย่างนั้น เสียงไม่พอ คือเสียงไม่แน่นนะฮะได้ใช้ไฟบ้านแล้วไม่แน่นแน่นอนครับ เนี่ย สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับจุงกะครับผม <laughs> เป็นยังไงครับช่วงนี้ โอเคไหมฮะใช้ได้อยู่ อันนี้ใช้ระบบเต็มใช่ไหมครับเต็มหมดเลย เต็มวันนี้มีดีเจไหมครับวันนี้มีดีเจ
นี่ครับ
มีดีเจเหมือนกันนะฮะวันนี้จัดไปเลย โอ้ อันนี้เป็น เครื่องปั่นไฟเนาะ ปั่นไฟระบบ
ใช้ปั่นไฟเนี่ย
ครับผมงั้นเอามาอยู่ในไฟบ้านธรรมดาไฟสามเวทเอามาอยู่เนาะ
ไปบ้านก็ได้ครับ
แต่เสียงไม่
ภาพเขาสะดวก
ครับผม อ๋อครับ โอเค นี่ สองคืนนี้เนาะฮะสองคืนสองคืนนะสองคืนนะ โอ้ เนี่ยเป็นนิวชัยโยนะฮะกอนกุยเนาะสุกุย สุกุยสุกุยกอนกุยให้ <laughs> นิวชัยโย นี่เป็น ครับอันนี้เป็นเครื่องไฟเนาะฮะโอเคนี่ฮะไฟหนักเลยฮะมาเลย สบายๆเนี่ย จัดไปเลยรุ่นนี้ฮะ เมื่อวันฟังสะท้อนไปถึงบ้านตะกลางนะ ไปถึงสุดตะกลางนะ <laughs> เนี่ยตอนนี้ก็ เริ่มมี FC มากันเยอะเยอะแล้วนะครับเดี๋ยว รอเวลากี่โมงครับเริ่มปั่นกี่โมงครับหัวหน้าครับเริ่มปั่นกี่โมงครับ6 โมงเย็นเนาะโอ้เหลืออีกไม่กี่นาทีเองนะครับเดี๋ยวอดใจเราอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมนะครับนี่ระบบทั้งระบบนะครับของ นะครับ นี่ฮะ18 นิ้ว18 เมตรนะฮะ18 เมตร เนี่ยทางนี้ต่อเรียบร้อยแล้วครับจำไฟ เรียบร้อยแล้วนะฮะ จำไฟเรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> วันนี้สายช้างนะครับมาเจอสายหนังนะฮะสายช้างเจอสายหนังนะครับผมส่วนตัวของน้านายก็ชอบหนังอยู่แล้วนะครับชอบหนังนะฮะชอบหนังเป็นการส่วนตัวนะ เนี่ยระบบใช้แบบ ดิจิตอลนะครับผมเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ม้วนฟิล์มเหมือนสมัยก่อนแล้วนะฮะ แล้วก็เครื่องเสียงของน้านายก็ น่าจะเจ้านี้นะครับที่มีการ modify ของเครื่องของน้านายตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับยุค 90 นะฮะยุค 80 9 ยุค 80 นะยุค 80 นะ ถ้าไม่ผิดพลาดนะฮะยุค 80 นะ น้านายก็ก่อนยุค 80 นะก็จะเป็นยุค 80 ไปเนี่ย 2000 เนี่ยนะครับน้านายก็เล่นเครื่องเสียงนะน้านายเล่นเครื่องเสียงนะครับ ก็จะระบบเดียวกันเนี่ย เคยเจอเมื่อกันเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยแต่น้านายก็เปลี่ยน เป็นกล่องใหม่นะเปลี่ยนเป็นกล่องใหม่นะ ฮะ เนี่ย เป็นอะไรที่ เห็นแล้วนะครับคิดถึงของกล่องเก่าๆของน้านายนะ <laughs> เมื่อกี้ขออนุญาตเขาแล้วนะครับ นี่ ไฟบีม2นะฮะแล้วก็มีจอภาพยนตร์นะครับจอหนังนะครับ18 เมตรนะครับพร้อมกับ ตู้ลำโพงนะครับ WR นะครับทั้งชุดเลยนะครับทั้งเสียงกลาง แล้วก็เสียงเบสนะครับผม ดังกระหึ่มแน่นอนนะครับผมสำหรับท่านที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องหนังนะฮะ ต้องฟังเสียงให้สนุกนะฟังเสียงให้สนุกนะครับ สะใจวัยรุ่นนะฮะประมาณนี้นะ วันนี้นะคะน้านายนะครับเก็บภาพบรรยากาศนะครับงานบวชของ บ้านตาทิศนะครับ เนี่ยฮะ ข้างบนนู้นเขามีรถเครื่องเสียงนะครับผมก็มียังเต้นยังลำกันอยู่นะครับมี2วันเมื่อวานก็มี เฮนะครับ เมื่อวานมีเฮอยู่ นะครับแล้วก็มีหนังเรื่องนี้หนังเนี่ย นะครับ มาฉายนะครับ คนกวยเนี่ยมาฉายแล้วก็วันนี้อีกหนึ่งคืนนะครับเป็น2 คืนนะครับผมนี่แม่ค้าไม่ขายก็นอนรอลูกค้าแล้วเมื่อไหร่จะมาเดี๋ยวนายจะรอฟังเพลงนะฮะรอฟังเสียงอยู่นะฮะว่าเป็นยังไงนะตอนนี้ก็จำอะไรเรียบร้อยแล้วน่าจะไม่มีการผิดพลาดนะครับเดี๋ยวรอฟังเสียงนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะไป นะครับ อยากจะฟังเสียงนะครับแต่ตอนนี้ <laughs> นะครับระบบเสียงเตรียมตัวแล้วนะครับแต่ บอกว่าต้องรอฝั่งทางด้านพี่นาคนะครับเจ้านาคนะครับต้องชะลอเสียงรถแห่ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าน้านายจะได้เก็บภาพบรรยากาศนะครับเกี่ยวกับการเปิดเสียงของ หนังกลางแปลงให้ชมหรือเปล่านะครับผม น้านายก็เป็นคนที่ชอบหนังกลางแปลงด้วยนะครับ ทางนู้นก็มีรถแห่นะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยเนาะเดี๋ยวเราสักครู่นะครับเดี๋ยวเราสักแป๊บหนึ่งนะครับว่าจะ ทำกันยังไงนะครับน่าจะต่ออย่างนี้เดี๋ยวเราแป๊บอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราดูแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง เอาละครับ ในช่วงของ รถแห่ก็สิ้นสุดภารกิจแล้วนะครับต่อไป จะเป็นในเรื่องของ หนังกลางแปลงแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยว ทางทีมงานนะครับจะ จัดเตรียมก่อนนะครับว่ายังไงเอายังไง แบบไหนนะครับเมื่อกี้มีแสงวิบวับวิบวับมาแล้ว ต้องรอ เจ้าของมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูอะไรเนาะ ชะเง้อชะแงดูอะไรดูช้างว่ะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งครับผม ตอนนี้เครื่องปั่นไฟนะฮะสตาร์ทแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันนะครับว่า จะเป็นอย่างไรหรือต้องรอผู้อำนวยการสร้างนะฮะหรือว่ารอ ของ ทาง หัวหน้ามาก่อนหรือเปล่าเป็นยังไงครับตอนนี้เครื่องปั่นไฟนะครับเริ่มแล้วนะครับ เครื่องปั่นไฟมาแล้ว มีทางทีมงานก็เริ่ม จะปฏิบัติหน้าที่แล้วครับผมทางทีมงานของกองกวยภาพยนตร์นะครับจอมพระจังหวัดสุรินทร์เรานะฮะสุกวย นะ นี่คืนที่2นะครับของงานบวชนะฮะของ บ้านตาทิศนะครับหมู่บ้านช้างของเรานะครับ นี่ทีมงานนะ เดี๋ยวรอระบบ นี่ขึ้นแล้วนะฮะขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่ดูว่า จัดการบริหารอย่างดีฮะ อันนี้โอ้จัดเต็มฮะจัดเต็มจัดหนักนะนิวชัยโยนะครับ กอนกล้วยสุกล้วย สนับสนุนบ้านกล้วยของเรานะบ้านสวย ระบบเครื่องใช้ดิจิตอลนะครับผมมาแล้วเครื่องปั่นทุกอย่างระบบมาแล้ว คืนที่สองนะฮะของ
ได้เวลาดีเจ
หนังกลางแปลงนะฮะกรกวยภาพยนตร์นะฮะผม อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวน่าจะขายดีเด้อวันนี้นี่
เป็นระบบ อนาล็อกนะครับผม
แจกฟรีอยู่ ก๋วยเตี๋ยวสงสัยเอาไม่ทันแล้วนี่ ร้านเดียวด้วย
เนี่ยเดี๋ยวเราฟังระบบนะครับ เสียงของ กอนกวยนะฮะ เป็นระบบ ที่เป็นระบบ original นะครับดั้งเดิมนะก็เป็นไม่ใช่เป็นระบบ ที่เป็น แบบ สมัยใหม่นะฮะเป็นระบบของอนาล็อกนะครับผม นะครับตอนนี้
เมื่อคืนถ้าเห็นว่านั่งกินอยู่นั้นไปแอบถ่ายรูป
น้านายนะครับเป็นคนที่ชอบหนังนะฮะหนังกลางแปลงชอบมากนะครับชอบเครื่องเสียงชอบ จอภาพยนตร์นะ มันคือศิลปะนะครับในการควบคุมเสียงนะฮะ ระบบของเสียงกระเสียงแหลมก่อนนะครับตอนนี้ อันนี้ไปอยู่ข้างหน้านะดูข้างหน้า ลุ้นกันนะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ2 วันเลยนะถ้าเป็นไฟบ้านธรรมดาไม่ได้นะครับต้องระบบ เราต้องฟังอยู่ข้างหน้านะ ว่าสัญญาณจะมีนะฮะ
Miracle, hurry up now, I need a miracle. Stranded,
เป็นระบบอนาล็อกนะครับไม่ได้ระบบ ดิจิตอลนะครับผมเป็นเครื่องฉายดิจิตอลนะครับ
I say your name, but you're
ส่วน ระบบ power นะฮะโอ้โหนี่ฮะนายชอบแบบนี้นะชอบแบบ วินเทจนะฮะชอบวินเทจนะ เนี่ยมันมีความคลาสสิกนะครับมีความ มีเสน่ห์อยู่ในตัวนะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้เป็นแค่เสียงกลางนะ เดี๋ยวดู
Down in a hole, that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down.
มา
Don't let me down. Don't let me.
ยังครับยัง โอ้โหมาเลย โอ้โหอยู่ตรงกลางที่ฟังไม่ได้นะครับผม เสียงแน่นมากนะฮะเสียงแน่นจริงนะเดี๋ยวนายขอถอนตัวนะอยู่ ข้างๆดีกว่าโอ้ ฟังก่อน
I need a miracle. Hurry up now. I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not. That you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me.
นะครับก็เป็นในช่วงบรรยากาศนะครับในช่วงเปิดเพลงนะครับของ กอนกล้วยนะครับนิวชัยโย ดี999สุรินทร์นะครับผมกอนกล้วยนะครับคือคนสวยบ้านเรานะครับผมเสียงใช้ได้เลยครับพอ ฟังสบายหู แต่ไม่รู้ดูสบายตาหรือเปล่านะครับน้านายคงจำไม่ได้นะครับมารับฟังเสียงนะครับน้านายก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในช่วง งานบวชนะครับผม งานบวชนะของบ้านอาทิตย์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับน้านายด้วยนะครับผมนะครับแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เฮียรอแล้ว เฮียพีรอแล้วสวัสดีครับ โอ้แสงสี